เหนื่อยนักก็พักบ้างทำให้ใจว่างฉีกยิ้มให้กว้างแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองอย่าไปโฟกัสความทุกข์จากเมื่อวานจนลืมโฟกัสความสุขของวันนี้ไรอัลกาจบัณฑิตสวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านเปิดคลิปด้วยการโพสต์ข้อความพลังบวกของลูกชายแห่งชาติข้อความแรกเหนื่อยนักก็พักเสียบ้างคำนี้ผมขอเป็นตัวแทน FC แฟนคลับและแม่ๆทุกท่านผมขอส่งกลับคืนไปให้น้องไรอัลกาจบัณฑิตก็แล้วกันนะครับเอาไปใช้บ้างถ้าเหนื่อยนักน้องก็ควรพักเสียบ้างนะครับเห็นแอบงีบมาหลายเพลาแล้วนะครับอย่าหักโหมจนเกินกำลังนะครับด้วยรักและความเป็นห่วงนะครับส่วนความหมายของคำอื่นๆล้วนแต่เป็นพลังงานบวกทั้งสิ้นสำหรับทุกๆคนที่ยังต้องสู้กับการใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนอาชีพไหนและมุมไหนของโลกจงยิ้มเข้าไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะมันอาจจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นมาก็เป็นได้นะครับและอย่าไปจมอยู่กับเรื่องราวบางเรื่องของวันวานที่ผ่านมาที่ทำให้เราเป็นทุกข์จงมองไปข้างหน้าแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดและมีความสุขกับสิ่งที่เราทำสำหรับคลิปนี้ผมมีความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติน้องไรอัลกาจบัณฑิตเกี่ยวกับเพลงประกอบละครเรื่องแรกผู้ใหญ่ลีศรีบรรเย็นเพลงรักคือความเชื่อใจตอนนี้ขึ้นมาติดอยู่อันดับที่1ในลูกทุ่งสเตชันชาร์ตประจำสัปดาห์ล่าสุดแล้วนะครับทางลูกทุ่งสเตชันชาร์ตมีประกาศ10อันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่22 กรกฎาคม 2566 เพลงรักคือความเชื่อใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตฮอตสุดๆนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่1เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่2เป็นเพลงหนาวนี้พี่ห่วงใยของโบ๊ทปรัชญาเพลงเอกและอันดับที่3เพลงดวงดาวเดิมจากนันอนันต์ก็ขอให้เพลงรักคือความเชื่อใจได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับและในวันนี้ FC แฟนคลับน้องไรอันอย่าลืมไปส่งกำลังใจให้กับน้องในงานถวายศาลาสามัคคีธรรมณวัดทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเวลา 21 นาฬิกาไปช่วยส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตลูกทุ่งสเตชันชาร์ตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ